สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นภาคต่อสั้นๆนะครับของคลิปที่ผมพูดเกี่ยวกับข้องกับเรื่องของวัคซีน mRNA และตัวเชื้อโควิดไวรัสซึ่งมันสามารถที่จะมีโอกาสเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ของคนได้ แล้วก็ทำให้บางคนก็ยังกังวลอยู่ดีนะครับแล้วแถมมีคอมเมนต์ส่งมา ของกลุ่มต่อต้านวัคซีนให้ผมอ่านอีกนะครับว่า พวก mRNA วัคซีนตัวนี้เข้าไปอยู่ในเซลล์ของคนได้ทำให้คนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับถ้าเขาฟังคลิปของผมแล้วทำไมเขาถึงไม่พูดถึงตัวโควิดไวรัสด้วยอันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะครับว่าเขาเชียร์ว่าวัคซีนไม่ดีแต่ก็ไม่ได้พูดเรื่องว่าโควิดมันสามารถเข้าไปทำอะไรให้ไม่ดีด้วยนะครับอันนี้ก็แปลกดีก็เลยจะมาเล่าลงลึกไปให้อีกนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เข้าใจทางด้านวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นผมก็จะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับแต่จะไม่ได้วาดรูปหรืออะไรลงลึกไปให้อีกเหมือนคราวที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ประการแรกของงานวิจัยทั้ง2อันซึ่งอันแรกทำ mRNA แล้วมันสามารถเข้าไปในเซลล์ตับของคนได้นะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือของที่เอาไปตรวจดูว่าตัวโควิดไวรัสเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ DNA คนที่เป็นเซลล์ไต ของคนได้นะครับปัญหามาอยู่ตรงนี้นะครับอย่างแรกก็คือเซลล์เหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เซลล์ปกตินะครับเซลล์ตับที่เข้ามาทำเป็นเซลล์มะเร็งตับนะครับเป็นเซลล์มะเร็งตับดังนั้นสิ่งที่ เขาทำได้มันก็จะแปลกไปจากเดิมและอาจจะไม่สามารถเอาไปใช้ในกรณีอธิบายว่าในคนจริงๆจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าอันนี้อันแรกนะครับอันที่2ในกรณีของที่ดูว่าโควิดไวรัสสามารถเป็นส่วนของ DNA ได้หรือเปล่านะครับจากเซลล์ไตเนี่ยนั้นนะคือ มันเป็นเซลล์ไตที่เขาทำให้เป็นอมตะเขาเรียกว่า immortalized cell line นะครับหมายความว่าตัวเซลล์ตัวนี้มันจะแบ่งไปได้เรื่อยๆนะครับซึ่งการที่ทำให้มันเป็นเซลล์อมตะหรือ immortalized cell เนี่ยนะครับมันก็จะมีคุณสมบัติบางอย่างที่แตกต่างไปจากเซลล์ของมนุษย์ธรรมดานะครับเวลามันแตกต่างกันไปเนี่ยเวลาที่เราจะเอาผลการทดลองจากเซลล์ที่ immortalized หรืออมตะเนี่ยมาใช้ในคนนะมันก็ไม่ได้นะครับเพราะคนเราไม่มีเซลล์ตัวไหนเป็นอมตะอาจจะมีมะเร็งเนี่ยอาจจะเป็นอมตะได้นะครับแต่ว่าในคนก็ไม่เป็นแบบนั้นนะฮะดังนั้นตรงนี้ก็สิ่งหนึ่งซึ่งเราจะแปลผลก็ต้องระวังตรงนี้มากๆนะครับ ขั้นต่อไปคือเวลาที่เราจะดูว่า mRNA วัคซีนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ DNA คนได้หรือเปล่าหรือไม่ว่าจะเป็นไวรัสเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ DNA คนได้หรือเปล่านะครับเราจะต้องมาตรวจสอบ DNA ของคนหลัง DNA ของเซลล์พวกนั้นนะครับหลังจากการที่ทำการทดลองกับตัว mRNA วัคซีนหรือตัวเชื้อนะครับในการที่เอา DNA ของคนที่ในเซลล์นั้นมาตรวจนะมันจะต้องมีการอ่าน ลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ มีกรดเบสทางพันธุกรรมที่ต้องอ่าน ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ เวลาที่เราอ่านเนี่ยเราไม่สามารถมันมีตัวอักษรขึ้นมาให้เราอ่านว่าหน้าตาเป็นยังไง เราต้องเอาตัวอักษรพวกนั้นมาไปเทียบกับไวรัสมันลักษณะคล้ายกันหรือเปล่า แล้วต้องที่สำคัญมีคำว่า junk DNA หรือ junk RNA เนี่ย คือพวกนี้มันเกิดจากกระบวนการผิดพลาดในขั้นตอนการทำพวกนี้นะครับ แล้วเราเนี่ยต้องมีหน้าที่อ่านให้เป็นว่าตรงไหนมันเป็น junk DNA หรือว่า junk genetic material ซึ่งพวกนี้ลักษณะมันจะไปคล้ายกับไวรัสได้ทำให้เราแปลผลผิดว่าเฮ้ยไวรัสหรือว่า mRNA วัคซีนมันไปเป็นส่วนหนึ่งของตัว DNA คนได้นะครับ ตรงนี้ต้องระวังมากๆนะครับ ซึ่งมันจะลงในเชิงเทคนิคมากเกินไปผมก็เลยไม่ได้พูดถึงตรงนั้นนะครับ แต่ว่าก็ยังมีสิ่งที่สงสัยอยู่ในกรณีนั้นอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างที่ 3 คือปกติแล้วนะครับ ไอตัว mRNA ไม่ว่าจะเป็นจากตัววัคซีนหรือตัวเชื้อซึ่งเป็น RNA นะครับ มันจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ DNA มนุษย์ได้นะครับ มันจะต้องอาศัยเอนไซม์ชนิดหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า integrase นะครับ แต่ว่าเอนไซม์ตัวนี้เนี่ยมันไม่มีในคนนะครับ แล้วมันก็ไม่มีในไวรัสโควิดด้วย ที่สำคัญมันไม่มีตัวนี้อยู่ใน mRNA ด้วยนะครับ ดังนั้นโอกาสที่มันจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ของคนได้เนี่ย ส่วนตัวผมนะฮะคิดว่าน้อยมากๆเลยทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่นะฮะ มันไม่มีเอนไซม์ตัวนี้อยู่นะครับ จะ มีไวรัสบางอย่างนั่นแหละที่มันมีเช่นว่าไวรัสเอดส์อย่างเงี้ยนะครับ ไวรัสเอดส์เนี่ยจะมี integrase อยู่ ซึ่งมันสามารถที่จะรวมตัว RNA ของมันเข้าไปใน DNA ของคนได้ดังนั้นเราก็จะเจอภาวะนี้ใน DNA คนได้นะครับ ที่คนที่เป็น HIV นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสมมุติว่ามันสามารถที่จะรวมเข้ามาใน DNA ได้ DNA ของคนเนี่ยในเซลล์นั้นก็จะเกิดความผิดปกติ แต่ในร่างกายของคนจริงๆนะครับ มันจะมีระบบอันนึงซึ่งเป็นการทำ DNA repair หรือว่าการซ่อมแซม DNA ที่มันผิดปกติไปนะครับ มันก็จะมีระบบนี้ของร่างกายมีเยอะแยะไปหมดนะครับ ออกมาซ่อมแซมส่วนที่มันโดนตัวอะไรมาแปะเข้าไปนะครับ พอมันซ่อมแซมได้ก็มันโดนตัดทิ้งหายไปนะครับ ไอตัว DNA ที่แปลกประหลาดนี้ก็จะหายไปนะครับ แต่ถ้ามันซ่อมแซมไม่ได้ส่วนมากแล้วเซลล์พวกนั้นก็จะตายไปนะครับ ดังนั้นถ้าพูดมาทั้งหมดนะด้วยเหตุผลหลายประการที่ผมพูดมาก็คือ 1 ชนิดของเซลล์ที่เอามาใช้ในการทดลองไม่ใช่เซลล์ปกติที่เจอในร่างกายคน อันที่ 2 คือ ตัวไวรัสหรือวัคซีนเนี่ยมันไม่มี integrase หรือเอนไซม์ซึ่งต้องใช้ในการรวมตัว DNA ตัว mRNA ของมันเข้าไปในนั้น มีวิธีในการซ่อมแซมนะครับของร่างกายของคนมีวิธีในการซ่อมแซมอยู่แล้วด้วยนะครับ พวกเนี้ยก็เลยทำให้ผมคิดว่าเอ้ยโอกาสที่มันจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ DNA คนเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เลยอยากจะเล่าลึกๆให้ฟังนิดนึงนะครับ และที่สำคัญคือเวลาที่อ่านงานวิจัยพวกนี้มันจะต้องดูว่าเวลาตัวนี้เข้าไปรวมกับ DNA ของคนเนี่ยมันรวมได้ยังไง รวมแล้วอ่านได้ถูกต้องหรือเปล่า หรือว่าเราคิดมโนไปเองว่าเฮ้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของไวรัส แต่จริงๆมันไม่ใช่ หรือมันเป็นส่วนหนึ่งของ mRNA แต่มันไม่ใช่ มันเกิดจาก junk DNA นะครับ หรือว่า junk mRNA หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งทำให้ เราแปลผลผิดนะครับ ซึ่งตรงนี้คงต้องไปถามนักวิทยาศาสตร์ลึกๆเนี่ยเขาจะเข้าใจและอาจจะอธิบายได้มากกว่าผมอีกนะครับสำหรับคนที่ทำด้านนี้โดยตรงก็คงจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ ว่าผมพูดถึงอะไรอยู่นะครับ สำหรับอีกอย่างหนึ่งก็คือในกรณีของวัคซีน AstraZeneca ซึ่งบางคนบอกว่าเฮ้ยมันถ้าเขากลัว mRNA วัคซีนก็ไปฉีด AstraZeneca ฉีด Johnson ฉีด Sputnik ที่มันเป็น viral vector ดีกว่า แต่ถ้าท่านกลัว mRNA ผมว่าท่านก็ควรจะกลัวตัวกลุ่มพวกนี้ด้วยเหตุผลเพราะว่ามันมีขั้นตอนที่ต้องเข้าไปอยู่ในนิวเคลียสครับไอ้ viral vector พวกนี้เข้าไปอยู่ในนิวเคลียสก่อนนะฮะโดยตรงเลยแล้วก็แปลงมาเป็น mRNA อีกรอบหนึ่งซึ่งมันเหมือนมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งขั้น เมื่อเทียบกับตัว mRNA วัคซีนไฟเซอร์โมเดอร์นานะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะ ที่เราต้องกังวลดังนั้นโดยทั้งหมดแล้วเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือไม่ว่าจะเป็น mRNA วัคซีนเนี่ยโอกาสในการที่จะมันไปรวมตัวเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ของคนเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้อะแต่สมมุติว่ามันเป็นไปได้ล่ะ สมมุติว่ามันเป็นไปได้ เช่น จากตัว ยีน line 1 ที่ผมเคยพูดไปในคราวก่อนนะครับ ยีนตัวนี้สมมุติว่ามันทำได้จริงๆ ตัวไหนมีโอกาสมากกว่ากันระหว่าง mRNA วัคซีนกับไวรัสโควิด ฟันธงแน่นอน 100% ไวรัสโควิดครับทำไม เพราะว่า ตัววัคซีนมีจำกัดฉีดเข้าไปก็มีอยู่แค่นั้นนะครับ เท่าที่ท่านฉีดเข้าไปมันไม่ได้เพิ่มจำนวนในร่างกายของท่านได้นะครับ แต่ไวรัสไม่ใช่นะครับ ไวรัสมันเข้าไปในร่างกายมันก็จะเพิ่มจำนวนไปได้เรื่อยๆ ดังนั้นโอกาสถ้าพูดถึงกันโอกาสและสมมุติว่ามันเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ของคนได้เนี่ยไวรัสก็จะมีโอกาสสูงมากกว่าเยอะเลยนะครับที่จะเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ของคนได้นะฮะ อ่ะวันนี้พูดมาเชิงเทคนิคอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็จะให้หลาย ๆ คนสบายใจ แล้วก็กลุ่มที่ต่อต้านวัคซีนทั้งหลายแหละ ถ้าท่านมองข้อมูลท่านก็ควรจะมองให้ครบทั้งสองด้านนะครับ แล้วที่สำคัญคือ หลายคนที่มาคอมเมนต์แล้วก็ต่อต้านเนี่ย มักจะพูดถึงในกรณีที่มีผู้เชี่ยวชาญคนนั้นคนนี้ คนที่คิดค้น mRNA เขายังออกมาต่อต้านออกมาพูดเลยว่ามันอันตราย หรือว่าส่งคลิปวิดีโอส่ง เป็นข้อความส่งเว็บไซต์อะไรมาให้ผมดู แต่ไม่มีคนไหนสักคนนะครับที่ส่งงานวิจัยมาให้ผม นะฮะ เดี๋ยวนี้เราอยู่ในยุคของข้อมูลมันต้องมีงานวิจัยครับ และที่สำคัญคือที่ท่านบอกว่าปิดข่าว หรือว่าใช้เงินปิดมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับในโลกปัจจุบันนี้นะครับ ข้อมูล เพราะว่าถ้าผมคิดว่าองค์กรใหญ่ ๆ ที่เขาสามารถปิดข่าวได้นะครับ สมมุติว่ามันมีจริงๆนะ ทำไมเขาไม่ปิดข่าว anti vaxxer ทุกคนล่ะครับ ใครต่อต้านวัคซีนใช่ไหมกดปิดมันไปเลย ทำไมไม่ทำล่ะครับ ถ้าเป็นผมผมก็จะทำอย่างนั้นก่อนเลยนะครับ เพราะว่าทำให้เกิดความเดือดร้อนแล้วผมต้องการจะปิดข่าวใช่ไหมครับ คนไหนที่รายงานอะไรที่มันต่อต้านกับวัคซีนผมก็ปิดทุกคนเลย เว็บไซต์ไหนเจอก็ปิดมันให้หมดเลยนะครับ แต่นี่ก็ยังเปิดกันได้อยู่เยอะแยะนะไม่เห็นจะมีคนไหนโดนอะไรเท่าไหร่เลยครับ ถูกไหมฮะ เราพูดกันให้ยุติธรรมแล้วก็เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วคนที่บอกว่าโอ้ผมอ่านข้อมูลอยู่ด้านเดียวผมอ่านข้อมูลทุกด้านครับแต่บังเอิญข้อมูลในด้านที่มันตรงกันข้ามนะครับแล้วก็ต่อต้านกับวัคซีนเนี่ยมันไม่มีวิจัยไงครับมันไม่มีหลักฐานดังนั้นผมจะไปอ่านอะไรอะครับ นะฮะผมก็ไม่มีอะไรให้อ่านนะผมก็ต้องอ่านในสิ่งที่ผมเห็นเท่านั้นเองนะครับส่วนว่าข้อมูลที่ออกมาแล้วบางครั้งมันตีพิมพ์ออกมาในวารสารเนี่ยผมก็ต้องมาย่อยให้แน่ใจก่อนว่าเฮ้ยมันถูกต้องจริงหรือเปล่าเพราะบางครั้งเนี่ยระเบียบงานวิจัยมันไม่ถูกต้องมันก็ทำให้ผลที่เขาตีออกมาเนี่ยมันผิดนะครับทั้งๆที่เขายังตีพิมพ์ออกมาได้มันก็ยังผิดเลยนะครับ เป็นที่รู้กันในทางการแพทย์ว่าเรามีปัญหาพวกนี้อยู่นะครับเราก็ต้องมาถึงต้องสอนนิสิตนักศึกษาแพทย์หรือว่าสอน Resident Fellow ให้สามารถอ่านงานวิจัยเป็นไงครับ <laughs> ใช่ไหมครับถ้าเราอ่านไม่เป็นเราก็อ่านแต่หัวข้ออ่านแต่บทคัดย่อเขาว่ายังไงเราว่าอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องเดี๋ยวเราเอาความรู้ที่มันไม่ถูกต้องไปรักษาคนไข้เราก็มีปัญหาถูกไหมฮะ โอเควันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับก็ใครที่ต้องการให้ผมอ่านงานวิจัยอะไรทำนองเนี้ยนะครับกรุณาส่งตัวงานวิจัยมาเลยนะครับงานวิจัยของโควิดทุกเรื่องในโลกปัจจุบันตอนนี้มันฟรีทุกคนสามารถอ่านได้ไม่มีตรงไหนต้องเสียตังค์เข้าไปอ่านถ้าท่านเจอส่งมาให้ผมอ่านเลยครับผมก็จะดูนะครับว่าข้อมูลของท่านมันแน่นแค่ไหนนะครับส่วนคนที่คิดจะส่งวิดีโอส่งเว็บไซต์ส่งข้อความที่แชร์ส่งความคิดเห็นของคนนั้นคนนี้มาไม่ต้องส่งนะครับข้อมูลเหล่านั้นไม่มีหลักฐานสนับสนุนเบื้องหลังดังนั้นมันไม่ใช่งานวิจัยและผมจะไม่ให้ค่ามันเด็ดขาดนะครับมันไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเราอยู่ในยุคของข้อมูลที่ถูกต้องเราต้องใช้ข้อมูลที่ถูกต้องในการตีความนะครับใครที่ใช้ข้อมูลไม่ถูกต้องในการตีความ ก็ แปลว่าเป็นบุคคลหลงยุคอาจจะไม่เข้าใจว่ายุคนี้เขาอยู่กันอย่างไรนะครับเราอาจจะต้องปรับปรุงตัวนะฮะโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ